แต่อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องเตือนกันไว้ครับว่าเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์นะฮะช่วงที่กำลังจะมีการเดินทางกันช่วงปลายปีเนี่ยนะครับ
ครับ
ช่วงวันหยุดยาวเนี่ยก็ต้องประชาสัมพันธ์กันหน่อยนะครับดื่มไม่ขับหลายคนบอกว่าดื่มนิดเดียวได้ไหมกลุ่มกลุ่มได้ไหมไม่ได้ฮะเพราะว่าปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายเนี่ยนะครับไม่ว่าจะมากจะน้อยเนี่ยนะครับมีผลต่อความสามารถประสิทธิภาพในการขับขี่นะครับทำให้ประสิทธิภาพในการขับขี่ลดลงแต่ถ้าอยากรู้ว่าเอ๊ะมันส่งผลทำให้ประสิทธิภาพในการขับขี่ลดลงอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
ดื่มแค่นิดเดียว แค่เพียงกลุ่มๆยังขับรถไหวสบายมาก คุณเคยได้ยินหรือเคยทำแบบนั้นหรือไม่ มาดูกันว่าเมื่อดื่มสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆ ทำไมจึงไม่ควรจะขับขี่ยานพาหนะ แอลกอฮอล์อันตรายกว่าที่คิดเมื่อเข้าสู่ร่างกาย ส่วนหนึ่งจะถูกดูดซึมผ่านเยื่อบุในช่องปากและหลอดอาหาร อีกประมาณร้อยละสิบห้าจะถูกเผาผลาญไปพร้อมกับอาหารในกระเพาะ แต่ส่วนใหญ่กว่าร้อยละแปดสิบจะไหลผ่านลำไส้เล็ก และถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด และกระจายไปอย่างรวดเร็ว หากรับประทานอาหารมาก่อน จะใช้เวลา หนึ่งถึงหก ชั่วโมง ในการดูดซึมเข้าไปในเลือด แต่ถ้าดื่มขณะท้องว่าง จะใช้เวลาดูดซึมเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้น ข้อมูลจากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ระบุถึงภัยของแอลกอฮอล์ เมื่อจะเคลื่อนที่ผ่านกระแสเลือด จะไปกดการทำงานของสมอง เริ่มจากสมองส่วนหน้า ซึ่งเป็นส่วนที่ทำหน้าที่ควบคุมความคิด ความจำ สติปัญญา บุคลิก ความรู้สึก ทำให้ผู้ที่ดื่มมีบุคลิกและพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจากเดิม รวมถึงความสามารถในการประมวลผล และการตัดสินใจยังลดลงจากเดิมอีกด้วย จนเมื่อเดินทางไปที่สมองส่วนกลาง แอลกอฮอล์จะไปออกฤทธิ์ที่ควบคุมการมองเห็น ก็จะเริ่มทำให้ประสิทธิภาพในการมองเห็นลดลง ภาพเบลอ ภาพซ้อน เห็นวัตถุผิดขนาด การมองเห็นด้านข้างลดลง ส่งผลต่อการขับขี่ ถึงจุดนี้ผู้ที่ดื่มแล้วขับรถ แม้จะดื่มในปริมาณเล็กน้อย หรือที่ใครๆมักเรียกว่า แค่กลุ่มๆ แต่แอลกอฮอล์ก็จะยังออกฤทธิ์และลดทอนสมรรถภาพในการขับขี่ วิสัยทัศน์การมองเห็นจะค่อยๆลดลง สติเริ่มเลือนหาย การตัดสินใจช้าลง และสุดท้ายก็เกิดอุบัติเหตุเมื่อสูญเสียการควบคุมยานพาหนะ แค่กลุ่มๆก็ถึงตาย ดื่มไม่ขับจากสสส.
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับแค่กลุ่มๆก็ถึงตายนะต่อให้นิดเดียวเนี่ยไม่ควรเลยจริงๆนะฮะ
อืม ค่ะ